สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องมาแนะนำนะครับนายช่างมือใหม่นะครับ คือผู้รับเหมามือใหม่นะครับผม คือเรื่อง วัสดุที่มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนอกเหนือจาก BOQ นะครับคือยกตัวอย่างนะครับ คือผมเนี่ยทำงานอยู่ไกลจากตัวจังหวัดประมาณ 70 กิโลนะครับผมอยู่ที่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะครับผม คือวัสดุที่จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นนอกเหนือจาก BOQ จากที่เราใบเสนอราคามาแล้วนะครับผมคือเรา เสนอราคามาแล้วก็อาจจะมีบวกบ้างอยู่แล้วแต่ว่า บางอย่างนะครับมันจะมีค่าน้ำมันค่าขนส่งหรือค่าคนรถที่เราวิ่งไปซื้อ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างนะจริงๆมันมีเยอะมากนะครับผมยกตัวอย่างตัว C Channel ตัวนี้แล้วกันนะผมเป็นหน้า 6 นิ้ว นะครับคือแถวตัวอำเภอแถวหนองหานแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีขายนะครับคือตัว 6 นิ้วนะครับตัว 8 นิ้วนี่โกลบอลหนองหานมีอยู่นะครับแต่ว่าตัวเราจะใช้เนี่ยจะใช้ 6 นิ้ว คือวัสดุตัวนี้มันไม่เหมือนพวกเสาสำเร็จพวกหินพวกทรายนะครับก็จะมีขายทั่วไปนะครับพวกปูนแต่ว่าตัว C Channel เองอย่างเช่นนะครับผมจริงๆมันมีอีกหลายอย่างมากตัว C Channel ที่ผมพูดถึงเนี่ย คือต้องวิ่งไปซื้อที่จังหวัดและบางร้านจะไม่มีด้วยซ้ำนะครับผมนะครับเราจะใช้หน้า 6 นิ้วนะครับผมแต่หน้า 8 นิ้วหน้า 30 เซนเนี่ยมีอยู่ นี่ผมก็เลยต้องวิ่งไปหาซื้อจนได้นะครับก็หาจนได้แต่ว่าเราก็ search หาของหมดบ้างอะไรบ้างนะครับ ค่าน้ำมันค่าคนขับรถไปซื้อเนี่ยหมดเยอะกว่าค่าแผ่นแผ่นหนึ่งเนี่ย500กว่าบาทนะครับผมใช้2แผ่นนะครับผม แล้วทีนี้ค่าน้ำมันค่ารถเนี่ยครับตัวเนี้ย นะครับจริงๆแล้วนี่ยกตัวอย่างแค่ตัวเดียวนะครับมันก็หมดหลายหลายบาทแล้วอยู่นะครับผมและก็เหล็กบางชนิดเหมือนกันนะผมก็เคยเจอนะครับผม คือเหล็กที่เราต้องการบางทีเนี่ยอย่างผมอยู่อำเภอกู่แก้วเนี่ยเราจะใช้เหล็ก 2.3 มิลนะครับผมแต่ว่า หนองหานแถวนี้ยังไม่มีขายเลยเหล็กมอกนะครับก็ต้องไปที่ตัวจังหวัดแต่ทีนี้เวลาเราซื้อ เขาก็จะต้องมีค่าขนส่งกับเราอยู่แล้วนะครับคือยังไงก็ต้องมีครับค่าขนส่งเนี่ย1,000-2,000อย่างนี้นะครับผมซึ่งดูแล้วมันไม่เยอะแต่ว่ารวมๆมาหลายๆอย่างหลายๆที มันก็จะหมดเพิ่มหลายบาทนะผมนะครับคือสำหรับนายช่างมือใหม่นะผมนะครับเท่านั้นนะครับผม คือบางทีเราหลุดตัวนี้ไปของผมนี่เข้าเนื้อหลายครั้งจนสุดท้ายก็ต้องควักค่าแรงตัวเองออกมาจ่ายวันนั้นยังบางครั้งยังไม่พอเลยเพราะว่ามันจะมีอีกหลายอย่างมากนะผมอันนี้ผมยกตัวอย่างแค่ 2-3 อย่างนะครับหลายๆอย่างเลยครับที่เจอปัญหานะครับผมเรื่องพวกนี้นะครับผม คือยังไงก่อนที่เราจะเสนอราคางานนะผมสำหรับนายช่างมือใหม่เราก็เช็คเรื่องวัสดุเรื่องอะไรดีสำหรับท่านที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดเหมือนผมนะครับผมแต่ถ้าอยู่ในเมืองก็ไม่มีปัญหานะครับผมคิดว่าบางทีนะครับเราก็อยากได้งานแต่บางทีเนี่ยเรารีบไปมันอาจจะพลาดนะครับเรื่องนี้ผมโดนมาเยอะมากบ่อยมาก ไม่จบนะครับปัจจุบันก็ยังมีนะครับแต่ว่าก็เริ่มน้อยลงนะครับผมนะครับ คือสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับบางทีเราคิดไม่ถึงเราคิดว่าเรา พอเราเคยทำงานที่อื่นโอ้ยอันนี้หาง่ายแต่จริงๆ บางทีพอเรามาทำอีกที่หนึ่งหาไม่ได้ก็มีนะครับของนะครับผมนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับเล็กๆน้อยๆสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับผมและก็เจ้าของบ้านบางท่านที่ฟังเรื่องนี้ก็บางทีต้องเข้าใจนายช่างด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอันไหนที่มันหาไม่ได้นะครับ แล้วมันต้องเสียค่ารถไปมาไปมาก็อันนี้ก็คุยกัน จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องเยอะเรื่องใหญ่นะครับ แต่ว่ามันหลาย ๆ ครั้งมันก็เยอะเหมือนกันนะครับผมนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้สำหรับนายช่างมือใหม่นะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ